ท่านพระอาจารย์เสาก็ได้พูดให้ข้าพเจ้าฟังด้วยว่า ท่านได้พากันเดินรุกขมูลไปพักที่ธาตุพนม กลางคืนเห็นพระธาตุแสดงปาฏิหาริย์แสงสว่างจ้าบนยอดเจดีย์ร้างท่านเกิดศรัทธาเลื่อมใสเข้าใจว่ามีพระบรมธาตุแน่รุ่งเช้ามาบอกให้ชาวบ้านรู้เขาจึงแห่กันทำความสะอาดท่านคิดถึงการก่อสร้าง แล้วไม่เห็นใครที่จะบำรุงให้เจริญรุ่งเรืองได้เว้นเสียแต่พระครูวิโรจน์รัตโนบลซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีท่านจึงมีหนังสือไปเล่าเหตุการณ์ที่ได้ประสบพบเห็นให้ฟังพระครูวิโรจน์รัตโนบลเมื่อได้ทราบเช่นนั้นก็เตรียมตัวมาดูแลพฤติการต่างๆต่อมาท่านก็บูรณะก่อสร้างแต่ก่อนมีเกรียงปูนเป็นต้นฝังไว้ในดิน ท่านเห็นเช่นนั้นก็ยิ่งเกิดปีติขึ้นมาก จากนั้นมาท่านก็บูรณะเรื่อยมา ท่านพระอาจารย์เสาและท่านพระอาจารย์มั่นได้นำพระและเณรที่พระยายศสุนทรหามาให้ลงไปเมืองอุบลราชธานีแล้วส่งไปเรียนกรุงเทพต่อไป ส่วนท่านทั้งสองนั้นอยู่วัดเลียบเรื่อยมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ท่านพระอาจารย์มั่นและท่านพระอาจารย์เสา ได้ออกเที่ยวธุดงค์ไปทางอำเภอหนองสูงจังหวัดนครพนม โดยที่ท่านพระอาจารย์สิงห์ติดตามไปด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ออกพรรษาแล้ว ท่านจะกลับไปอำเภอหนองสูงคำชะอี จังหวัดนครพนม ไปรับพระอาจารย์เสาขึ้นมาจำพรรษาที่บ้านหนองลาด ตำบลหนองลาด อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร คราวนี้อาจารย์กรรมฐานมีสี่องค์คือท่านพระอาจารย์เสาท่านพระอาจารย์มั่นท่านพระอาจารย์สุวรรณซึ่งเป็นคนเมืองอุบลราชธานีนั่นเอง และท่านพระอาจารย์สิงห์ด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ในพรรษานี้ท่านพระอาจารย์มั่นกับท่านพระอาจารย์เสาจำพรรษาที่บ้านค้ออำเภอผือจังหวัดอุดรธานีเป็นครั้งที่สอง ออกพรรษาแล้วได้โยกย้ายไปอยู่ที่วัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย วัดนี้นับว่าตั้งวงธรรมยุทธ์ขึ้นที่ป่าจังหวัดหนองคายก็ว่าได้ และมีพระอาจารย์ต่างๆเคยมาจำพรรษาที่นี่ทุกองค์ ถึงจะไม่จำพรรษาก็ต้องมาแวะพัก ท่านพระอาจารย์เสาเมื่อมาถึงแล้วท่านก็แยกไปตั้งที่วัดพระงามศรีมงคลซึ่งเป็นวัดเก่ารกร้างมานานและเป็นป่าทึบอีกด้วย ท่านพระอาจารย์มั่นท่านพระอาจารย์เสาไปตั้งสำนักวัดป่าอยู่ตรงไหน พวกลูกศิษย์ลูกหาก็ไปตั้งวัดป่าอยู่รอบๆท่าน ที่มีบ้านพักอาศัยอยู่พอโคจรบิณฑบาตได้ฉัน ในเวลานั้นท่านเที่ยวอยู่อำเภอบ้านผือท่าบ่อหนองบัวลำพูเป็นเวลา สามถึงสี่ ปี มีเสนาสนะป่าทั่วทุกแห่งตามบริเวณนี้ นับว่าธรรมยุทธ์ฝ่ายอรัญญวาสีเผยแผ่มากที่สุดในสมัยนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นเลยให้คนมานิมนต์ท่านพระอาจารย์เสาไปที่สกลนคร ใหญ่นุ่มนิมนต์ให้อยู่ณที่นั้นเพื่อทำบุญ แล้วท่านพระอาจารย์มั่นกับหมู่คณะก็เลยไปเมืองอุบลราชธานี ท่านพระอาจารย์เสาจึงอยู่ตั้งสำนักวัดสุทธาวาสสืบต่อไป ในพรรษาหลังนี้ท่านเที่ยวไปจังหวัดนครพนมไปตั้งวัดอรัญญิกาวาสจังหวัดนครพนม ท่านพระอาจารย์เสาได้เล่าเรื่องประวัติของท่านพระอาจารย์มั่นให้ผู้เขียนฟังว่า ท่านมั่นเป็นลูกศิษย์ที่ดี พรรษาตั้งสิบกว่าแล้วยังตักน้ำให้อาจารย์อาบอยู่ ด้านภาวนาก็เก่งมาก เราไม่เป็นไม่เห็นสิ่งต่างๆแต่ท่านมั่นก็เห็นและเป็นไปต่างๆท่านอาจารย์เสาตามปกติท่านไม่ค่อยเทศนา ถึงจะเทศก็เป็นธรรมสากัจฉา ปีนี้เราไปอยู่ด้วยก็เป็นกำลังของท่านองค์หนึ่ง คือเดิมมีท่านอาจารย์ทุมอยู่แล้ว เราไปอยู่ด้วยอีกรูปหนึ่งจึงเป็นสองรูปด้วยกัน และเราก็ได้ช่วยท่านอบรมญาติโยมอีกแรงหนึ่ง ปีนี้เราได้ขออาราธนาให้ท่านถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก ทีแรกท่านก็ไม่อยากถ่าย พอเราอ้อนวอนอ้างถึงเหตุผลความจำเป็นเพื่อให้บรรดาศิษยานุศิษย์และลูกหลานในยุคต่อไปได้มีโอกาสกราบไหว้เคารพบูชาท่านถึงได้ยอม นับเป็นประวัติการเพราะแต่ก่อนมาท่านไม่เคยถ่ายรูปเลย แต่กระนั้นเราก็ยังเกรงท่านจะเปลี่ยนใจต้องรีบให้ข้ามไปตามช่างภาพมาจากฝั่งลาวมาถ่ายให้ เราดีใจมากถ่ายภาพท่านได้แล้วได้แจกท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์ และท่านพระครูศีลสัมปันภายหลังได้เลื่อนเป็นเจ้าคุณธรรมสารมุนี รูปท่านพระอาจารย์เสาที่เราจัดการถ่ายครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นรูปของท่านครั้งเดียวที่มีโอกาสถ่ายไว้ได้ แท้ที่จริงเจ้าคุณธรรมเจดีย์เมื่อเป็นสามเณรก่อนจะไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพก็เคยเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์เสาท่านอาจารย์มั่นมาก่อนแล้วแต่ไม่ได้สนใจในธรรมะปฏิบัติหลังจากนั้นมาก็เห็นจะเป็นครั้งผูกพัทธสีมาวัดโพธิสมภรนั้นกระมังที่ท่านได้สัมพันธ์ใกล้ชิดกับท่านพระอาจารย์ทั้งสองมาตอนนี้ท่านสนใจมากถึงกับถามปฏิปทาและนิสัยใจคอของท่านอาจารย์ทั้งสองกับเราเสมอ บางครั้งยังให้เราแสดงธรรมที่ได้ยินได้ฟังมาจากท่านทั้งสองให้ฟังอีกด้วยเมื่อเรานำเอาธรรมของท่านอาจารย์มาแสดงรู้สึกว่าท่านตั้งใจฟังโดยความเคารพสงบนิ่งอย่างน่านับถือมาก